ไป
มาทางนี้สิ ไม่ไปขึ้นทางนี้เหรอ อันนี้อะไรเนี่ยอควาเรียมเหรอ
ปิดทุกวันจันทร์
ไหนไปดูสิเป็นยังไง
จะรุณาลงทะเบียนด้วย ไม่ลงทะเบียน
เดี๋ยวลงทะเบียน เอาไม่เสียตังค์เหรอ ฟรีนะ พี่ขวัญมา ติด
ไปไปติ๊ดไปติ๊ดก่อน
โอเค
ไป อ๋อเราไม่ต้องเสียตังค์
อืม บริจาคให้บริจาคเอา ไหนดูปลาสิ มีปลาอะไรบ้าง อ๋อ นี่มันเป็นของรัฐบาลใช่ไหม โอ้โห
โครงการ
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาใหญ่มาก
พี่ขวัญดูนี่
มีปลาการ์ตูน
ขวัญดูปลานี้
มีเรือเก่าด้วยเห็นไหม
มีปลาการ์ตูนด้วยเหรอ
มีเรือเก่าด้วยเห็นไหม
ในเรือจ้ะ เรือภาษาอังกฤษอะไรเอ่ย
<laughs>
อันนี้ปลาอะไร อันนี้ชื่อ
ปลาไข่ล่ะ
ปลา นี่ชื่อปลาค้างคาวจ้า ปลาค้างคาว
ไป
ไหนดูปลากระเบนนี่ไปดูปลากระเบนนี่มีไหม
เราวนไปทางนู้นแล้วเราค่อยวนออกมา
ปลากระเบนไหม
ดู
อุ้ยปลาฉลามปลาฉลาม พี่ขวัญ shark
Baby shark
มี shark ด้วย
วันวันวันมันว่ายอยู่แค่นี้นะสงสารเนาะ
อืม
สงสาร
อ๋อเดี๋ยวเขาอาจจะ
หอยเม่นด้วย
อุ้ย นี่นี่นี่ หอยเม่น อุ้มอุ้มอุ้มหน่อย
Baby shark baby shark
ไปดู baby shark ตัวนี้นี่
Baby shark
โอ้ตัวอะไรจ๊ะพี่ขวัญปลา อะไร
Baby shark
ปลาอะไรเนี่ย
ดอกไม้ทะเลค่ะ
ไหนทำท่า baby shark สิ ทำมือ baby shark baby shark ดืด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 
ดืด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  Baby shark
baby shark โอ้ มันไม่หยุดเลยอ่ะ
จำกัดพื้นที่มันนะ
ฉลามทรายมั้งอันนี้
ไอ้ที่ชอบเกาะอยู่กับไอ้นั่นเหรอ
อันนี้มาไปเป็นแก๊ง ปลานี้ไปเป็นแก๊งเลย ว่ายคนเดียวไม่ได้ ไหนมีปลานีโม่ไหมนะ โอ้ยหวานปลาไหลปลาไหล ปลาไหลมอลเล่
ไหลตัวใหญ่มาก
เห็นปลาไหลไหมครับ
ตัวใหญ่มากนี่นี่เห็นไหมตัวใหญ่มากเลย
เหมือนงู
เต่า
ไม่ใช่เต่าค่ะปลาไหล
ปลาไหล
ปลาไหลตัวใหญ่มากปลาไหลมอเล่
มันจะออกมาให้ดูไหมนะ
แคบมากเลย ตัวใหญ่มากใหญ่จริงๆ
อันนี้ปลาใครอ่ะ
ปลาจระเม็ดเอาไว้กินปลาจระเม็ดเอาไว้กิน โอ้พี่ขวัญพี่ขวัญปลาอะไรนี่พี่ขวัญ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 ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรนี่นี่นี่ข้างหลังข้างหลัง ปลาอะไร
ปลาอะไร
ปลากระเบนเก่งมาก
ใช่
ปลากระเบนปลากระเบน
ปลากระเบนไปแล้ว ปลากระเบนใหญ่มาก มาอีกแล้วปลากระเบนมาอีกแล้ว นู่นไปแล้วปลากระเบนไปแล้ว เห็นไหม
ปลากระเบนนี้ทำไมสีเป็นอย่างนี้
นี่ ปลากระเบนใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ปลากระเบนจริงๆนะเนี่ยไม่ได้อยู่ในทีวีนะเนี่ย อยู่นี่ปลาการ์ตูนอยู่นี่
ปลาอะไรจ๊ะ ปลาอะไรจ๊ะ
ปลาอะไร บอกพ่ออ้อยก่อน
ปลาอะไรเอ่ย
แม่ขา
ปลาการ์ตูนสิ มันไม่ค่อยได้รับการบำรุงรักษา
อืม
เป็นรัฐบาล ได้ ค่ะไปกัน
ขึ้นรถเรากันเถอะ
อันนี้มันต้นอันนั้นด้วย เม็ดมะม่วงเม็ดมะม่วง
จำไม่ได้แล้ว เป็นมะม่วงอะไร
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ใช่เหรอ
ใช่ เอาขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้
ขึ้นทางไม่อีฟแหละไป
ไปขึ้นรถเลยจ้า
เออ
เห็นนีโม่แล้วยัง เห็นนีโม่ตัวสีอะไรคะ
ของรัฐบาลเนาะเข้าฟรี
ไป
ก็
อ่ะไปไปนั่งที่ข้างตัวเอง
ก็ดีกว่าไม่มีดู
บัส บัส
ถ้ามีตังก็ไปเสียตังดูที่พัทยาดีกว่า
ใช่
นี่ก็ดี
ไป
คน
คราวนี้เราไปเดินเล่นในป่าโกงกางกันริมทะเล
ปุถุชนคนธรรมดาก็จะได้เข้าดูได้
ริมทะเลมีป่าโกงกาง
ไปไหมป่ากงกลางนี่
เออไปแป๊บๆดูหน่อย
ป่าโกงกลาง อันนี้ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนี่เขาเรียกอะไร ฮะ
ศูนย์ศึกษา
ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อันนี้คืออ่าวคุ้งกระเบนใช่ไหม
การพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน
นี่คือเราอยู่อ่าวคุ้งกระเบนตอนนี้ ขูดไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวจัง อันนี้คืออ่าวคุ้งกระเบน ก็ ชาวบ้านเยอะอยู่นะ มีของขาย
นี่ตรงนี้มีลานอันนี้ด้วย
เต็ม
คือถ้าเป็นสมัยเป็นนักเรียนก็ต้องเคยมาตรงเนี้ย
บ่
โรงเรียนต้องเคยพามา
ทำไมเขาไม่เคยมาวะ
โอ้โหเก้า
อ่าวคุ้งกระเบน เดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหนนะ
ไปไหน
เราจะไปเดิน ดูป่าโกงกลางใช่ไหม
ใช่
เลี้ยวขวา
ไปไป ป่าโกงกลางโอ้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  ป่าโกงกลางโกงกลาง
เอาหมวกไหมหมวกไม่ต้องหรอกไม่ไม่เป็นไรไม่แดดเนาะจะได้ไม่เกะกะมา
เย้พี่ขวัญ นี่เราอยู่ตรงไหนนี่นะอะไรนะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติดูต้นอะไรนะ
ต้น กลางกลาง
ต้นกลางกลาง
ต้นกลางกลาง
ต้นปุ้งกลาง
ต้นต้นอะไรนะ
ต้นปุ้งกลาง
ต้นโกงกลาง ต้นโกงกลางไม่ใช่เหรอ
โกงกลางค่ะ
ต้นตรงกลาง
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน คัดกรอง วัดอุณหภูมิด้วย
วัดไหมหรือวัดไหม
อนุโนวัดด้วย
อ่า
เก่งมาก เขียน
ให้พ่อเอ้ยลงทะเบียนก่อน
ชื่
เข้าไปลึกไหมคะ
ถ้ารอบใหญ่ก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามเมตรเกือบสองกิโลครับ
อ๋อรอบใหญ่
ไอ้ ถนนนี่คือยังไงครับที่รถขี่ไปไหนครับ
อันนี้ถนนจะไปออกตรงปั๊มพีทีอะครับ
อ๋อก็คือจะเลาะเลาะดูป่าไปด้วย
สามารถ ใช่ครับแต่ว่าทางก็จะคดเคี้ยวเล็กน้อยครับเพราะเป็นแนวคลองของการเลี้ยงกุ้งอะครับมีการปล่อยน้ำจากอ่าว
อ๋อเอารถลงมาได้ใช่ไหมคะ
สู่บ่อกุ้ง
รถเก๋งรถรถ
อันนี้มันสามารถออกไป
รถเก๋งไปได้เนาะ
ได้ครับ
อ๋อ
จะค่อยมาเลาะ นี่ต้นกงกลางใบเล็กเห็นไหม
พี่ขวัญอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรจ๊ะ
ต้นโกง
ต้นกงกลาง
ต้นอะไรเอ่ย
อันนี้
ก้นกงกลาง
ต้นโกงกลางเก่งมากอ่ะเดินเดินดิ
เออเก่งมาก
เดินไหมเดินไหม
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเดินเดินเดิน
ไม่
เดินมาเดินมาเดินมา
ไปเรื่อยๆนะจะเจอปูเดินไปเรื่อยๆจะเจอป
มูองได้ใครจะเห็นปูก่อนกัน ใครจะเห็นปูในนี้ก่อนกัน
เนี่ย พี่ปูจะอยู่ในนี้แต่ว่าเราต้องเดินไปเรื่อยๆก่อนพี่ปูจะอยู่ข้างในนี้แหละ แต่ว่าไม่รู้จะออกมาตอนไหนนะพี่ปูอ่ะ อ่ะลง
ไหนดูแผนที่ก่อนสิ
ลงตรงนี้ระวังตุ่ม
ก่อนจะทำอะไรต้องดูแผนที่ก่อน
บ่อเลี้ยงกุ้ง
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
เราอยู่ตรง
ใน you are here
นี่ ว่าน
ฮะเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
บอก
อืม
อ๋อแล้วนี่มันมีรอบเล็กตรงนี้
อืม
เราเดินรอบเล็กนี่ก็พอแล้วมั้ง
เออ
ถ้ารอบรอบใหญ่นี้เขาว่ากี่กิโลนะ
หนึ่งจุดเจ็ด
หนึ่งจุดเจ็ด มันก็ประมาณ สวนใหม่หนึ่งรอบ
ปูน้อยๆตรงนั้น แต่เนี่ยหอยอะไรกันไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอ้มันมีชีวิตด้วยนะนี่หอยนี่
มันเดินไหม
มันเดินหอยมันเดิน เห็นไหมพี่สันเห็นหอยไหม
เฮ้ยฝนตก
ฝนจะตกแล้ววะเราไม่ได้เอาร่มเข้ามาด้วย
เรามีร่มหรือเปล่าอ่ะ
เออในรถไม่น่ามี
ไม่มีเลย
ปูเราต้องเดินไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าแม่อีฟเจอปูแม่อีฟจะเรียกพี่ขวัญนะ มีปูไหมนะ
ไม่
นี่นี่นี่แม่อีฟเจอปูแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นไหม พี่ขวัญเห็นไหมเห็นไหมปู
ปูเสฉวน
นั่นเห็นไหม นู่นนู่นเดินไปแล้วปูเดินไปแล้วเห็นไหม นู่นไงปู ปูวิ่งเร็วมาก ปูวิ่งเร็วจริงๆ
กระโดดหน่อยเด็กๆเย้กระโดดอีก
เออ
เออ
Hello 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 how are
ไม่ปูล่ะ
ก็เดี๋ยวพี่ปูก็จะออกมาอีกไงคะ เนี่ยหอยเต็มไปหมดเลย หอยอะไรไม่รู้